ประกาศปฏิวัติให้กูดู ประกาศปฏิวัติให้กูดู เบิดโลกนี่ บอกว่าบักอดิศักดิ์ ธานีเนียมเด้อ อยู่ในความสงบเด้อ ประกาศปฏิวัติแล้วเบิดโลกแล้ว บอกว่าบักอดิศักดิ์ ธานีเนียม เร็ว คำปฏิวัติออกมาเร็ว อ่านเลย อ่านเลย อ่านคำปฏิวัติเลย ให้บักอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอ่านก็ได้ อย่าฟ้าวเว้าข้าพเจ้านะ ขอให้ประชาชนคนไทยอยู่ในความสงบเด้อ มีไผบอก ใครจะไปเชื่อมัน มีบ่ มีบ่ มีแม่นบ่ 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 โอเค